มื้อนี้คือเงียบสงบบ่ค่อยมีคนปกติหาดชายหาดนี่คนหลายการบรอกโคลี เฟนเนล
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาทะเล เมืองอย่างไอบลูนะคะ เป็นครั้งที่สองที่ไอมานะคะรอบก่อนที่ไอมาได้ปูสองตัว วันนี้จะมาหาผักนะคะ ผักชีลาวฝรั่งที่ไอเอิญนั่นแหละ หรือว่าอีกชื่ออย่างหนึ่งก็คือผักใบยี่หร่านะคะ ทุกคนไอไปหาข้อมูลมาแล้วเขาว่าเอิ้นว่าใบยี่หร่าหรือว่าเฟนนุยนะ ภาษาฝรั่งเศสเนาะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ fennel นะคะ แต่ว่าใบ fennel ป่าเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเขาจะไม่มีหัวนะคะ ทุกคน เขาจะไม่มีหัวนะคะ ถ้ามีก็ไม่ได้ใหญ่เหมือน fennel ที่เราซื้อที่แบบว่าใหญ่ๆนะคะ มันจะมีหัวเล็กๆ แต่กลิ่นและรสชาติจะคล้ายๆกับหัวเฟนเนลที่เราซื้อเอามาตำมาทำซุปเลยนะคะไอก็เลย วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาเดินนะคะเยอะเยอะที่สุดตั้งแต่หามา แล้วก็ไอไม่ใช่หัวเฟนเนลสิผักเฟนเนล แล้วก็ไอก็คิดว่าอาจจะเป็นช่วงของเอ่อของผักลาวป่าแหละไอจะถนัดเอิ้นว่าผักลาวอะนะทุกคนผักลาวป่า แล้วก็ไอมีผักอีกหนึ่งชนิดที่ไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ว่าเขาเรียกว่าผักอะไรก็ไม่รู้นะ มันเหมือนผักกินได้ตัวนี้ไอไม่รู้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผักกระแยงฝรั่งไอเก็บไปกินแล้วมันมันไม่ค่อยอร่อยนะทุกคนไอก็คิดว่าไอก็จะคงคงจะไม่เก็บไปอีกนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยอร่อยเนาะ รสชาติมันจะมีความเหม็นเหม็นขิวของเอ่ออันนี้นี่ผักกระแยงฝรั่งเห็นปะนี่ค่ะ กินได้นะคะ สตาร์ฟอีหยังสักอย่างเนี่ยจำชื่อบ่ได้เด้อจ้ะนี่ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ แต่ว่าผักชนิดไหนถ้าว่าไอไปเก็บแล้วไอไม่ชอบไอก็จะเก็บแค่ครั้งเดียวนะคะ ถามว่าเยอะไหมตามชายทะเลมันจะเยอะมากจะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนจะขึ้นเป็นประมาณนี้เลยเนาะนั่นแหละค่ะวันนี้ก็เลยคิดว่าจะมาเก็บเอ่อหัวผัก หัวผักว่าสัตว์ผักชีลาวนะคะ แล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆเผื่อฟลุกเจออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็ยังมีความหวังกับผักคะน้าฝรั่งอยู่เนาะผักชนิดไหนเราไม่เคยเก็บไอก็อยากเก็บนะคะเคยบอกนะฝรั่งเศสทุกๆที่เนาะก่อนที่จะลงชายทะเลเขาจะมีป้ายติดนะคะ ว่าห้ามเฮ็ดสิ่งใดห้ามลกผักชนิดใดวันนี้ไอก็ทำตามกฎที่เพื่อนบอกมาเนาะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวมาเดินฝั่งนี้ ผักตัวนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองอันนี้ไอก็ไม่ค่อยอยากกินสักเท่าไหร่นะคะทุกคนแล้วก็จะเดินไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะเผื่อฟลุกไอก็อาจจะได้ผักไปกินนะคะ ก็มีคนเดินอยู่นะคะ ปกติชายหาดตรงนี้จะลงไปถึงไกลถึงตรงโน้นเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้น้ำไม่ลงไอก็เลยจำเป็นต้องมาเก็บผักนะ อันนี้ก็เป็นผักโขม ฝั่งนี้ผักไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งโน้น สิขอเจ้าที่เจ้าทาง มันก็สิเกินไปละ ขอผักคะน้า บางคนสิว่าเป็นความฟลุกอีกแล้วเนาะพี่น้อง มาสองรอบแล้วนะคะทุกคน ถามว่าอยากได้ผักอันใหม่ไหม ก็อยากได้นะคะ วันนี้มาฝั่งนี้ ผักอันนี้ไหม ถ้าถามว่าอร่อยไหม มันก็คล้ายๆกับพวกตระกูลของผักกาดนะ มันจะเป็นขน ช่วงนี้มันจะเยอะมากนะคะทุกคน ขึ้นตามอย่างนี้เยอะเลย อย่างนี้ ผักขอกผักโขมยังกระสิเต็มเลยทุกคนจ้ะ เนี่ยเดี๋ยวไปดูผักชีเนาะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เขาเรียกว่า ซีโฮลี่นะคะทุกคน มันเป็นหนามนะ แต่เขาบอกว่าถ้ารากของมันเนี่ย มันจะคล้ายๆกับแครอท ถ้าเรากินดิบจะคล้ายๆกับแครอท ถ้ากินสุกจะคล้ายๆกับอ่า อะไรนะ กับถั่วต้มค่ะวะ ไอ้ก็ขุดยังบ่ได้เนาะ
ไอมาถึงตรงนี้ไอมาเจอผักโขมชนิดนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ไอเก็บปีนี้นะคะ แต่โดยส่วนมากแล้วไอจะเก็บตลอดเนาะ ถ้าคนติดตามไอมาตลอดก็จะเห็นไอเก็บผักชนิดนี้นะคะ รสชาติจะออกน้ำทะเลนิดนึง นั่นก็คือเค็มมันนะคะ ก็คือผักโขมทั่วไปนะคะทุกคน ผักโขมทะเลนี่มีหลายชนิดมากนะ เออที่ไอที่ไอรู้จักนะคะ ก็ประมาณเกือบจะสี่ห้าชนิดเลยค่ะ แต่อันนี้คือไอไม่รู้ว่ามันคือผักอะไรนะ ไอเห็นเยอะมาก ยอดมันเป็นตัดกินนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชี ผักชีวะซ่าน ผักโขมทะเลอีกชนิดหนึ่งที่ไอรู้จักนะ แล้วก็ไอก็เก็บกินตลอดนะ แต่ผักตัวนี้เป็นการเก็บครั้งแรกของปีนี้นะคะ ช่วงนี้ก็มีอุปสรรคกับไมค์ขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไมค์เมื่อตอนใดบ่รู้ก็ต้องมาพากอีกนะคะทุกคน ยอดกำลังอ่อนๆเลยทุกคน เวลาต้มก็จะใส่เอ่อเวลานานเดี๋ยวมันสิเละผักโขมนะ อืม เนาะ แต่ว่าด้วยความที่ผักโขมนะวิตามินเยอะนะคะทุกคน เออ นี่ไอนี่ ถ้าสมมติว่าไอมาแบบนี้นะ ไอสิเก็บตลอดนะ แต่บางครั้งที่ไม่ได้เก็บเพราะอะไรรู้ไหม มันมีคนไอก็บ่สะดวกสบาย ส่วนอันนี้ชื่อว่าซีโฮลี่นะคะ ไอก็เพิ่งไปค้นพบเจออยู่ใน Google เมื่อคืนนะคะ ไอก็เลยมาบอกทุกคนว่าผักชนิดนี้กินได้นะคะ เขาบอกว่ารากมันจะคล้ายๆแครอทนะคะ กินดิบจะคล้ายแครอท กินสุกจะคล้ายๆกับถั่ว เพิ่นว่าจังนี้นะคะ ไอก็เลยถอนมาเพื่อสิเอาไปลองสองต้นนี้นะทุกทุกคน โอ้ยติดร่าง บ่ได้เอาเมื่อหลายนะ ไอก็เดินมาทางนี้นะ เป็นสระน้อยๆอยู่ข้างทะเลเนาะ หันมาข้างนี่ก็เจอคู่แฝดของธูปฤาษีเนาะ เพราะว่ามีคนถามไออยู่นะว่าธูปฤาษีนี่มีคู่แฝดไหม โอ้โห คู่แฝดเยอะมากเลยนะทุกคน เออ คู่แฝดของธูปฤาษีนี่เยอะมากนะ ส่วนมากสิเป็นดอกไม้นะ กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ คู่แฝดของนางอะนะ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า หน่อโจดนะคะหน่อโจดทะเลน้อยๆนะสามารถเอามา เอ่อแกงแทนหน่อไม้ได้นะทุกคน ถ้าใครขยันดอกวะสำหรับอายกับบ่ขยันพอที่สิมานั่ง ปอกนะทุกคนก็แล้วแต่นะว่าผู้ใดขยันก็ไปเก็บมาแกงได้เนาะส่วนอันนี้ก็คือบอกนะคะว่ายี่หร่าหรือว่าเฟนนุยหรือเฟนเนลอันนี้ก็เป็นผักกระแยงที่อายเคยเก็บมา แต่มันไม่อร่อยอายก็ไม่เก็บจ้า
เห็นไหมทุกคนไอบอกว่า ยี่หร่า พ่อใหญ่บอกว่าสมัยพ่อแม่เรานะก็พาเก็บเอานี่ไปปรุงอาหาร ไปใส่ในเครื่องดื่มก็ได้จ้ะก้านมันนี่ หอมหอม อืม เฟนนุย เฟนนุยหรือว่าใบยี่หร่า ผักชีลาว กินได้กับผักชีลาวเลยแต่มีความเป็นถ้าพี่น้องอยากรู้เนาะบางพื้นที่แบบว่าบ่มีผักอันนี้นะพี่น้องลองไปซื้อต้นเฟนเนลอะหัวมันนะ เอามาดมเบิ่งรสชาติเดียวกันเอาไปอ่อม ออกหลายช่วงนี้ ไอเก็บผักอันนี้เธอแรกอยู่กอซิก้าไอจำได้เลย นี่จ้ะ อย่าเพิ่ง มาเอาผักโขมชนิดหนึ่ง ซีบัสซีบูฟซีหยังก็บ่รู้จ้ะ แซ่บคือกันหอยหลายขนาด นี่จ้ะ อุ๊บ มันมีหนามนะทุกคน ต้องเอาหนามมันออก เห็นกกเดียวอาร์ติโชก แล้วนั้นก็มาเห็นอันนี้ หญ้าเอ็นยืด ผัก ผักกาดอีกหนึ่งชนิดจ้ะ ที่คนไทยมักเอิ้นว่าเป็นผักน้ำเนาะ นี่ เอาไม้มากอะ ไม้หมดไม้ มื้อนี้คือเงียบสงบบ่ค่อยมีคนปกติหาดสายหาดนี่คนหลายหลาย เออเฮ็ดคลิปบ่ค่อยสะดวกคนหลาย คนหลายนี่ไอสิบ่ค่อยเฮ็ดคลิปปานใดพี่น้องไอสิหลีกเลี่ยงจ้ะ แต่วันนี้สะดวกสบายมากเลยคนไม่เยอะ อันนี้หูแต่ว่ามันเป็นผักโขมตัวนี้ มันมีในหนังสือแต่ตัวนี้มันบ่มีในหนังสือไหม บอกแน่ เอาไปต้มนะคะทุกคน เก็บกินหลายๆวัน ผักโขมมันดีต่อสุขภาพนี่ก็ผักโขมอีกหนึ่งชนิดนะคะ ผักโขมทะเล จะมีความเค็มของทะเล ไปต่อ เป็นตากรุบกรับดี เดินต่อไป ที่ไอให้เบิ่งรอบก่อนนะมันเป็นอันเดียวกันบ่ คนละอันเลยจ้ะอันนั้นมัน เป็นอย่างนะแคนาดา ที่ชอบอ่ะอันนี้มันเป็น อาร์ติโชกป่าทุกคน มันมีหลายชนิดนะผักหนามว่าแม่นว่าทุกอันนะจ๊ะ อันนี้เริ่มแก่แล้วอันนี้อ่อน กินดิบได้กินสุกได้นะคะ สำหรับตัวไอหลายคนบอกว่าคล้ายๆกับหวาย ตัวไอว่ามันไม่เหมือนหวายเลยนะคะ มันคล้ายๆกับการบรอกโคลี ค่ะกินแตง อีกกินหน่อยสิลงทะเล ได้ผักโขมอีกจังหน่อยไอเดือนจังหน่อยไอสิไป ลงทะเล ไปงัด หอยหมวกเจ๊ก ไป ตอนนี้ก็ เดินมา <laughs> หลายโลแล้วแหละ ผักคะน้าอยู่ไหน ถ่ายบ่ได้ปีหน้าเอ้ยถ่ายบ่ได้ปีนี้ปีหน้าไอก็จะ มาใหม่ค่ะ มาตรงอื่นหรอกวะบ่แม่นตรงนี้ ใหม่เรื่อยๆจ้ะ ผักวันนี้ ได้ผัก เฟนุย เฟนเนล แล้วก็ซีโฮลี่สองอันเอามาซิมเลยจ้ะอันนี้ ซีโฮลี่แล้วก็ได้ ผักกาด ทะเลอันนี้ ผักกาดทะเลวาซ่าเราแล้วก็เสยผักขมทะเลแล้วก็ตัวนี้พอดีเราสิกินเหมือนคือกันพี่น้องจ้ะกินกับหอยเนาะนี่ค่ะ สองทุ่มแล้วพี่น้อง อีนี้ถ้าบ่ค่ำบ่มืดไอ้ก็บ่มาถ้าได้ไปแล้วลืมให้เบิ่งเวลา ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเดินไปเรื่อยความสุขพี่น้องเลยความสุขของคนแต่ละคนมันบ่คือกันหรอก ความสุขของไอ้มันมันเป็นแบบนี้นะมันมักอยู่กับธรรมชาติพี่น้องก็สิบ่เห็นไอ้ เข้าในเมืองปานใดมีคนบอกอยู่แต่ว่าไปอยู่ต่างประเทศน่าจะพาไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี่แบบนี้นะ ไอ้บ่มากพี่น้อง ในความรู้สึกของไอ้เที่ยวมันก็แค่เที่ยวนะแต่ถามมันไปบ่ที่ผ่านมาก็ไป แต่ว่ามันเปรียบเทียบก็คือเฮาก็มักชีวิตที่ติดธรรมชาติแบบนี้นะมันก็เลยเป็นการที่แบบว่าเห็นอายแบบใช้ชีวิตแบบคือบ้านเฮามากกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวไอขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ